อ๋อเนื้อเริ่มสุกกันมันบ่ครับอันนี้
แม่น
ปึ๊บ
ลองนะ
ผมต้องลองชิมเบิ่งผมได้เนี่ย ได้เห็นกูพร้อมเนี่ย เพราะว่ามันขาดอะไรฮะ
ขาดหยัง
ขาดความแซ่บ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติอาหารของแต่ละอันครับผม เดี๋ยวมาชิมต้มปลากันครับ ก็คือจากบั้งไฟนี่บ่
เอาดูเอา
กัดเดียวอี
บั้งไฟล้านได้
บั้งไฟแสนซะ
ล้านบ่ได้
ล้านมันต้อง
มึงให้เกียรติคนต้มแน่ เออ
ต้องเอาน้ำละลายก่อน
ใส่บ่วงไหม อันนั้น
บ่วงตัวไหน
พูดดังๆ
จวดจวด
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจั่งได๋น้อChannel ครับผม ซึ่งวันนี้เป็น EP ที่ 2 แล้วครับ เป็นวันสบายๆสไตล์บ้านเบียร์ครับผม กับมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดกินกันชิวๆครับผม เดี๋ยวมื้อนี้กูกับมึงนี่สิมาเฮ็ดกินแบบสบายๆชิวๆแม่นบ่
แม่น
พร้อมนึ่งข้าวได้นี่นะ เฮ็ดหยังกินเนี่ยมื้อนี้
ปิ้งเนื้อ
ปิ้งเนื้อ
ต้มปลา
ปิ้งเนื้อต้มปลา คือวัสดุอุปกรณ์วัตถุดิบนี่ซื้อมาไม่ได้ <coughs> มีสาวๆแม่ครัวนะครับผม
ว้าว
เบิ่งจากลักษณะเนื้อแล้วน่าสิแช่มาโดนแล้วกูว่าแม่นบ่
มันแข็ง
เออ มืออยากสั่นๆเลยเนาะ ต้องเดินงานแล้วมั้งแบบนี้
เอาตรวจ ATK กันยังนี่
ในทีมงานเราตรวจ ATK ครบทุกคนแล้วครับ
2 ขีด
ว้าว เธอเอาอัน
What? What the fuck? มันต้องขนาดนั้นเลยวะเฮ้ย
เนื้อมึงซื้อมาแต่ไสเนื้อเนี่ย
กูบ่ได้ซื้อ
บ่ เขาซื้อมา มันบ่แอบแซ่กินเนาะเฮาเนาะ <laughs> ย่างเนื้อไปเปื่อย
เหล้าขาว
เหล้าขาวเนาะ อุ้ย บ่แม่นเหล้าขาว แม่นน้ำแร่ น้ำแร่
น้ำแร่
ปรุงแล้วบ่นี่
เรียบร้อย
อันย่างเนื้อนี่เฮาต้อง <coughs> ย่างสุก สุกแบบสุกเลยบ่ หรือว่าสุกๆ ดิบๆ
อันนี้มันเป็นเนื้อหมูครับ คือมันต้องย่างสุกเลยเด้
เอาเป็นเนื้อหมูติ
แม่น มันบ่แม่นเนื้องัว ถ้าเนื้องัวเฮาสิแบบเอาพอดีน้ำมันออก
น้ำหยัง
น้ำในเนื้อ
อ๋อ
เนื้อวัว
กูก็นึกว่าน้ำหยัง มันสบายๆเนาะ
10 มื้อ
10 มื้อ เอาว่าง่ายหมู่บ่ครบ อ๋อ เนื้อเริ่มสุกแล้วแม่นบ่ครับอันนี้
แม่น
ปึ๊บ มึงต้องลองชิมเบิ่งผมได้นี่ ได้เห็นกูพร้อมเนี่ย กูว่ามันขาดอะไรฮะ ขาดความแซ่บ
ถ้าถูกแล้วแบบกินผู้เดียวแบบจริงๆค่ะ
เมนูต้มปลาครับ อีกเมนูหนึ่งครับ อาหารแลงมื้อนี้
เด้ ต้มปลาใส่จีล่อที่เหลือนะ
มาใส่เลยนะ คั่วใส่เกลือนะ
ต้มปลาเครื่องนี่เขาใส่หยังนะครับผม นี่ ใช่ไหมครับ
เฮ้ย หารสามนะเว้ย หารสามแล้วเด้ ทีมงาน
อาหารเย็นวันนี้ครับ เดี๋ยวมารอ <coughs> เบิ่งครับว่าหน้าตาจะออกมาเป็นจั่งใดครับ นี่นะครับ เกือบคว่ำหม้อแล้ว มึงเฮ็ดหยังบัดนี้
เฮ็ดแจ่วเด้
นี่คือเป็นผักเพิ่นปลูกเองนะครับ หลังเฮือนนั่นเลย
แม่นโลครึ่งบ่วะนี่
เสร็จแล้วต้มปลา
ถ้ามากินเด้อนี่
อาหารในโต๊ะวันนี้มีต้มปลา
เดี๋ยวปลามาลงตะอยู่
ตำบักหุ่ง
ถ้ามาลด ต้มปลาแซ่บ
ปิ้งหมู เดี๋ยวมาชิมต้มปลาก่อนครับ ก็คือจั่งบั้งไฟนี่บ่
เอาดู เอา
กัดอยู่อี
บั้งไฟล้านได้
บั้งไฟแสนซะ
ล้านบ่ได้
ล้านมันต้อง
มึงให้เกียรติคนต้มแน่ เออ
ต้องเอาน้ำละลายก่อน
ใส่บ่วงไหม อันนั้น
บ่วงตัวไหน
สูดดังๆ
จวดจวด บ่ปานนั้นเลย ตำหุ่ง ตำหุ่ง
ตำหุ่งไผตำ
ตำหุ่งที่รักผมตำเอง
เป็นไง
รสชาติบ่หวาน บ่มัน บ่เค็ม บ่จืด บ่จาง บ่ต้องแดกกูว่า
เก่าว่ะไอ้สัตว์
ปิ้งหมู ปิ้งหมู
นี่ซดแจ่วให้กูเบิ่งแหน่ นี่ซดแจ่วแซ่บ
ซดแจ่ว
เออ นี่
ว่ากูบ่กล้าบ่ ตัวใด ตัวนี้บ่
เออ สองอันเลย
ผสมกันเนาะ
เอาทีละอันดิ เออ
ซดแจ่วเนาะ
เออ
ของแท้เลยบ่
เพื่อคอนเทนต์นะ กูขออันนั้นก่อน
เฮ็ดไป เป็นเนื้อนำ เนื้อปลา เจ้าของให้บ่ดีอยู่
เอาเลยเนาะ เทื่อเดียวแล้วเนาะ บลุบเนาะ ให้เบิ่งก่อนนะฮะว่าเฟกเอาอีก อันใดอีก ใดอีก
นี่เด้ นี่ ตัวนี้เด้ นี่
แล้วพากูไปโรงพยาบาลแล้วนะ
แต่มันไม่ได้กัดใช่ไหม
กัดมีอะไร
เบิ่งเด้อครับ ซดแจ่ว โอเคครับผม แล้วทีนี้พากูไปโรงพยาบาลแล้วเด้อ ข้าวเบียร์ กูเดินงานให้ เอ้า
น้ำดิซะ น้ำบ่ต้อง
น้ำบ่ต้อง อันนี้คือน้ำเปล่า กินแล้วแบบ เดี๋ยว กินแล้วห้ามแบบออกสีหน้านะ กินแล้วแบบทำหน้าเฉยๆ แบบ
กูต้องพยายามอีก เอาเลยบะ
เอาเลย เฉยๆ เลยว่ะ บ่มีรสชาติหยัง น้ำเปล่าเด้นี่ กินแล้วแบบสีหน้าเฉย
ๆ หาเรื่องกินเหล้ามึงเนี่ย
สีหน้าเฉยๆ เฉยๆ ไอ้เหี้ย ไม่มีอะไร
มึงเทน้ำเปล่าอะ
ความสุขอยู่บ่ไกลครับพี่น้อง ความสุขอยู่รอบๆ ตัวเฮา ที่ซุมผมมาเฮ็ดรายการเพื่อเป็นสื่อกลางให้พี่น้องชาวอีสาน บ่ว่าสิเป็นภาคใด เวลาคิดฮอดบ้านให้มาเปิดเบิ่งรายการซุมผม หลายคนที่ไปไกลบ้านด้วยภาระหน้าที่หลายอย่างที่ต้องออกไปหาเงินส่งบ้าน หรือด้วยเหตุผลอิหยังต่างๆ นานา ถ้ามีเวลาก็กลับมาบ้านเด้อครับ บ้านเฮามีความสุขความอบอุ่นเสมอ อีสานบ้านเฮาเด้อครับผม